ต้นมันหลายพี่น้องเชือกที่ว่าห้อยขึ้นข้างบนเนี่ยมันเอาบ่อยู่เนาะทีนี้แก้วก็เลยสิเอา ไม้ไผ่มาดาม ตัดกิ่งหรือว่าแต่งกิ่งซ่าไปหน่อยหนึงพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้มะเขือนี่ออกมาแบบ บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วบ่สมบูรณ์พอปานใดเนาะพี่น้องส่วนโซนทางนี้ก็จะเป็นโซนของพริกพี่น้องอันนี้จะเป็นพริกจินดาพี่น้องกำลังเริ่มมาเบิ่งใกล้ กำลังออกดอกออกลูกพอดีเนาะ สบายดีพี่น้องมาพบกับเบาแก้วคนโก้ท่านช่อง Joykinju Channel และกับเพจ Joykinju อีกคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือกำลังใจจากพี่จากน้องเบิร์ดทุกผู้ทุกคนพี่น้อง ตอนนี้แก้ว อยู่ในซุ้มของหรือว่าโรงเรือนของมะเขือพี่น้องเป็นมะเขือสีดาเนาะเป็นมะเขือใส่ส้มตำพี่น้อง คือตอนนี้แก้วสิมาเฮ็ดเสาพี่น้องก็คือสิมาเฮ็ดเสา เนี่ยพี่น้องเนื่องจากว่า ต้นมันหลายพี่น้องเชือกที่ว่าห้อยขึ้นข้างบนเนี่ยมันเอาบ่อยู่เนาะทีนี้แก้วก็เลยสิเอา ไม้ไผ่มาดามเนาะมาดามขึ้นกับเหล็กเนาะแล้วก็ต่อขึ้นข้างบนแล้วก็เฮ็ดเป็นราวขึ้นพี่น้องเพื่อบ่ให้มันเอ็นไปมาหากันเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเวลาที่ว่าลูกมันออกเนาะดกๆอีดีเนี่ยคือมันจะน้ำหนักพี่น้องคือน้ำหนักมันจะถ่วงลงมาแล้วมันเฮ็ดให้ต้นหักได้เนาะทีนี้แก้วก็เลยต้องมาเฮ็ดราวพี่น้องเฮ็ดราวเฮ็ดโตกั้นไว้บ่ให้มันเอ็นลงเนาะแล้วค้ำเพื่อรับน้ำหนักไว้พี่น้อง นะ อากาศ ร้อนพี่น้อง อากาศร้อนแฮง คือตอนนี้บ่มีลมเลยพี่น้องก็คือ เมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้อง ฝนตกแล้วก็ ตกตอนประมาณ 5 ทุ่มเนาะหรือ 10 โมงกลางคืนเนี่ยประมาณนี้ครับพี่น้องแล้วก็ ออกมาข้างนอกคือฝนตกแฮงคักแล้วก็มีเขียดอึ่งอ่างอึ่งอ่างฮ้องกันแถวนี้พี่น้องก็บ่กล้าจับกินพี่น้องเอ้ย ฮ้อนคักพี่น้อง ตอนนี้แก้วก็ได้มัด ไม้ไผ่เป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนก็คือเบิ่งแล้วก็แปลนตาเนาะพี่น้องคือย่างเข้ามาเนี่ยก็คือย่างสะดวกเลยเนาะ คือตอนเนี้ย แดดแห้งพี่น้องเนาะก็ ในซุ้มของมะเขือทั้งเบิดจะมี4แถวพี่น้องเนาะเดี๋ยวพาย่างเบิ่งพี่น้อง อันนี้คือแถวที่1เนาะ แถวที่1แล้วก็แถวที่2ทั้งนี้เนาะ แถวที่2ตัวนี้ก็จะเป็นแถวที่3เนาะแถวที่3แถวที่4มีทั้งหมด4แถวพี่น้องในแต่ละแถวก็จะมี30ต้นเนาะมะเขือ30ต้น ในแต่ละแถวพี่น้องก็คือตอนนี้มะเขือเฮาก็กำลังออกหมากเลยพี่น้องเอาตะกล้องเบิ่งมะเขือให้แน่ เนาะกำลังออกหมากเลยพี่น้อง เนี่ย มะเขือเนาะอันนี้คือตัดกิ่ง หรือว่าแต่งกิ่งซ่าไปหน่อยนึงพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้มะเขือเนี่ยออกมาแบบ บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วบ่สมบูรณ์พอปานใดเนาะพี่น้องก็คือออกบ่เต็มพวงเนี่ยนะเนาะ เพราะว่ามันกิ่งซ้อนหลายคือตอนใหม่ๆนี่แกบ่ฮู้เลยว่า อันทางที่ว่าทีมงานที่ว่าเพิ่นออกแบบสวนเนี่ยเพิ่นให้แต่งกิ่งที่แตกออกตามข้อจังซี่นะพี่น้อง แกบ่ได้ตัดออกมันก็เลยเฮ็ดให้ มะเขือที่ว่าออกลูกมาเนี่ยบ่ค่อยเต็ม พวงว่าเต็มพวงพอปานใดพี่น้อง ก็มีพวงออกพวงบ่ออกส่วนหลายก็จะมีแต่ดอกกันพี่น้องอ่ะเดี๋ยวแกสิพาพี่น้องไป ชมบริเวณรอบฟาร์มเนาะรอบสวนเฮา ตอนนี้ก็จะเป็นพวกโต๊ะผักเนาะโต๊ะผัก จะ ตอนเนี้ยโต๊ะผักตอนนี้ก็คือจะลงเม็ดผักไปใหม่แล้วพี่น้องส่วนสุดแรกเนาะสุดทำอิดก็คือจะเก็บไปใส่แล้วเนาะ เก็บไปใส่แล้วคือลงใหม่เนาะลงใหม่ไปได้ 2-3 มื้อแล้วพี่น้องเนาะนี่จะเป็นโต๊ะผักเนาะปลูกผักกินใบพี่น้อง ส่วนมาทางโซนนี้ก็จะเป็นพวก มะกรูดมะนาวเนาะแล้วก็จะมีโต๊ะพวกกกผักอีตู่แจมเนี่ยจักหน่อยเนาะพี่น้องส่วนมาทางที่ก็จะเป็น ทางย่างเข้าไปร้านพี่น้องทางย่างเข้าไปร้านเนาะเป็นร้านอาหารเป็นร้านกาแฟทางด้านหน้าเนาะ จะมีอุโมงค์ที่ว่าเป็นอุโมงค์ที่ว่าปลูกหมากถั่วใส่ข้างบนเนาะพี่น้องของทางย่างเลยเนาะ ส่วนโซนทางนี้ก็จะเป็นต้น หอยไม้ไว้ที่ตากล้องเนี่ย ส่วนโซนทางนี้ก็จะเป็นโซนของพริกพี่น้องอันนี้จะเป็นพริกจินดาพี่น้องกำลังเริ่มมาเบิ่งใกล้ กำลังออกดอกออกลูกพอดีเนาะ ออกลูกเดี๋ยวอีกประมาณ10 กว่ามื้อก็คือสิได้เก็บแล้วเนาะพี่น้อง ก็คือ เขียวอือเลยพี่น้องสวยงามเนาะ และโซนทางนี้ก็จะเป็นพวก มะเขือเนาะจะเป็นพวกมะเขือเป็นมะเขือย่างมะเขือม่วงเนาะ มะเขือม่วง ส่วน ทางนี้นะพี่น้อง ได้ยินเสียงบ่ ตัวนี้ก็จะเป็นมะเขือเนาะมะเขือนี่คือสิเอาทันพี่น้องเนาะก็คือสิเอาทัน เพราะว่า คือ เพิ่นได้บอกรายละเอียดมาก็เลยฟ้าวมาเฮ็ดฟ้าวมาแต่งกิ่งมะเขือชุดนี้เนาะมะเขือชุดนี้คือออกถ้าออกดอกมาก็คือสิจับผลจับหมากหลายอยู่พี่น้องเนาะ เนี่ย อันนี้ มันบ่มีแบบเป็นโครงเหล็กที่ว่าเฮ็ดเป็นโต๊ะเป็นหยังก็เลยเอาไม้ไผ่มาเฮ็ดแทนเนาะพี่น้อง เอาเดี๋ยวมาเบิ่งผักขึ้นฉ่าย ผักขึ้นฉ่ายเนาะ ผักขึ้นฉ่ายหรือผักตังสายพี่น้อง ก็คือกำลังงามเลยตอนนี้เนาะกำลังงามเนาะผักขึ้นฉ่ายจะมีทั้งเบิด5แปลงพี่น้อง ได้เห็นกล้องดิล่ะกล้องโตเนาะมีทั้งเบิด5แปลง มีทั้งเบิด5แปลงหนึ่งอยู่หั่น ตัวนี้ 2 3 4 5โต๊ะเนาะพี่น้อง5โต๊ะหรือว่า5แปลงเนาะ นี่ล่ะ ส่วนผักชีก็เก็บไปใส่แน่แล้วพี่น้องเนาะ ผักชีก็เก็บไปใส่แน่แล้วส่วนแตงก็จะเริ่มปลูกชุดที่2แล้วเนาะเพราะว่า ได้เก็บไปใส่หลายแน่ใส่แน่ใส่อยู่ร้านแน่แล้วก็ขายแน่เนาะพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดที่ มีโอกาสก็สามารถที่จะมาแวะมา ชิมอาหารเนาะมาจิบกาแฟมาชมบรรยากาศของร้านได้อยู่ที่บางปูเนาะฝั่งปากทางเข้าวัดอโศการามเนาะฝั่งปากทางเข้าวัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการ ตำบลท้ายบ้านอะไร เดี๋ยวบอกแกชื่อไม่ได้แล้วเนาะ อยู่สมุทรปราการพี่น้อง สมุทรปราการตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองเนาะ สมุทรปราการนั่นเองเนาะพี่น้องมีโอกาสแวะมาเที่ยวมาชมบรรยากาศสวนบรรยากาศร้านมาชิมอาหารได้เนาะมาพบมาพ้อกับบ่าวแก้วคนโกดทาง อยู่ร้านนี้ได้เลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้มากดไลค์ถูกใจกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน หากผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายเอาสุขสบายดีพี่น้อง